ดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนวิธีการซอยผมส่วนบนนะ มาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะครับ ช่างก็จะเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยนะลูกค้าก็จะเป็นต้องใส่นะฉีดพ่นแอลกอฮอล์นะครับใส่ศีรษะ ให้ลูกค้าไล่โควิดทุกครั้งนะ ฉีดไปเลยนะครับไล่ นะครับ วิธีการตัดผมนะครับส่วนข้างบนเนี่ยนะครับหลังจากเรา หลังจากเราตัดขึ้นทรง รองทรงสูงหรือรองทรงต่ำรองทรงกลางก็แล้วก็แล้วแต่นะ นะครับ ข้างหน้าความยาวของลูกค้าเนี่ยนะครับมีอยู่แค่นี้นะ อย่าไปตัดเขาสั้นนะนะครับลูกค้าบอกว่าแล้วแต่ช่างแล้วกันเราตัดเล็มหมดนิดเดียวแค่นี้ตัดตรงๆไปเลยนี่แค่นี้เดียว นิดเดียวคุณเห็นกรอบทรงไหมกรอบทรงอยู่นี่ คุณตัดเชื่อมมากรอบทรงนิดเดียวพอเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปลึกนะซ้ายขวาทำเหมือนกันนะครับ นะครับ นิดเดียวอย่าไปออกเยอะ หวีลงมานะครับ หวีลงมากรอบทรงอยู่นี่ใช่ไหมแล้วก็ตัด ตัดเชื่อมกันเลย center เลย center คือระหว่างกลางนี้นะนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากนะครับนายแบบคุณไอซ์นะครับสมุทรสงคราม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับเป็นนายแบบให้เพื่อนๆได้รับชมนะ นะครับหวีลงมาเลยนะครับหนูเขาถึงอะไร กรอบทรงนะครับ มันจะเหลือนิดหน่อยใช่ไหม เอากรรไกรสอดเข้าไปนะครับแล้วก็อะไรยกเอาหวีตัด ตัดขึ้นไป มันชื่อ over scissor comb cut นะ อย่าเยอะนะนิดเดียว นิดเดียว เก็บออกนิดเดียว ครับทำอย่างนี้รอบศีรษะเลย ค่อยๆตัดใจเย็นๆ นะครับ เพราะผมมันสั้นมันคีบลำบากใช่ไหมมันคีบอย่างเงี้ยมันคีบลำบากใช่ไหมเนี่ย คีบแบบนี้ มันลำบากใช่ไหม นะครับ มันสั้นเหลือเกิน เราทำไงดีนะครับหวียกขึ้นตัดเลยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามพลิกหวีลง หนึ่งสองสามพลิกหวีลงครับ หนึ่งสองสามพลิกหวีลงไปฝึกนะ ไม่ยาก เห็นกรอบหวีหวีมาหวีลงมาเลยกรอบทรงก็จัดการเลยนะครับ จัดการเลย มันก็เหมือนกับเราเอามือคีบผมนั่นแหละ เหมือนกับเราเอาเอาเหมือนกับเราเอาอะไร นิ้วคีบผมมันแหละการใช้หวียกตัด มันจะไวขึ้นนะ ถ้าบริเวณจุดเชื่อมต่อเรา เราตัดซิกแซกก็ได้นะตัดนี้ ตัดซิกแซกอย่างนี้ก็ได้นะ นะครับ นะครับแล้วก็อะไรยกขึ้นมานะครับ ผมบางอย่างเงี้ยนะครับกี่นิ้วนับเลยหนึ่งสองสามเลยสามนิ้วตัดออกเลยตัดตรงๆเลยหนึ่ง สอง สาม อย่าไปอยากตัดเยอะนะผมลูกค้ามีน้อยก็ตัดน้อย นะครับแล้วก็มาด้านข้างเห็นไหมนับไปที่กี่นิ้วสามนิ้ว เลยสามนิ้วตัดเลยง่ายๆ นะครับ ยังไงทุยไม่หายแน่นอนนะครับ เพราะเราเราใช้อะไร ใช้วิธีการ ตัดครับโค้งตามรูปศีรษะนะ แล้วก็จะโค้งนิ้วตามรูปศีรษะเช่นกันนะครับ ถามว่ากรรไกรฟันปลาควรใช้ไหมศีรษะนี้ ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะบริเวณผมส่วนบนลูกค้าเนี่ยบางอยู่แล้วสรุปแล้วคือผมเส้นเล็กบางทั้งหัวนะ เพราะฉะนั้นจะเอาไว้หนาๆเอาไว้ให้อะไรเอาไว้จัดทรงนะครับ นะครับรัดเช็คอีกครั้งหนึ่ง นะครับรัดเช็ค ตัดแนวขวางยกเช็คแนวอะไรแนวนอนเนี่ย เช็คอีกมีไม่มีไม่มีก็ตัดแก้เกินนิดนึง ตัดละเอียดนะลูกค้าจะชอบนะเพราะอะไร นะครับเราตัดปีหลักปีเกณฑ์นะครับเราอะไร เราคีบผมนะครับ เส้นผมมันติดมือขึ้นมา ลูกค้าจะรู้สึกสบายหัวนะรู้สึกว่าเออ ได้ได้ช่าง ได้ช่างตัดผมให้อะ มือดีแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าปัตตาเลี่ยนน่ะ มันหน้าที่มันอยู่ข้างล่างส่วนบนต้องเป็นกรรไกรนะ ของคุณชอบชอบเป่าแห้งใส่แว็กหรือว่าจะยกไดยกโคนตั้งตั้งหัวจะ
เออแต่ยังไงก็ได้ครับ
เอ่อหัว เป่าแห้งนะ นะครับก็เป่าแห้งลูกค้าบอกเป่าแห้งนะ หมุนหมุน นะครับ จับไดมือขวานะครับจับแปรงมือซ้ายนะ ไล่เลย หมุน เปลี่ยนมือนะครับมาจับไดมือซ้าย จับแปรงมือขวานะ พยายามไดยกโคนให้มันเป็นนะ ไดให้โคนมันตั้งไดยกโคนย้ำโคน ย้ำโคนนะครับ เป่าอีกทีนะครับเป่าเพื่อจะไล่อะไร ไล่ความชื้นออกนะ บริเวณนี้นะครับเนี่ยบริเวณนี้หนา บริเวณนี้หนาใช่ไหม เราจะทำไงลดตอมันออกหน่อยเนี่ย เอาปลายกรรไกรเข้าไปฟันปลาออกนะครับ มันหนาทึบเนี่ยนะครับทำให้มันเข้มนะครับ มันเกิดความดำความ dark นะ ลดออกไปนะครับค่อยๆลดตอมันออก ค่อยๆสับออกนิดหนึ่งเฉพาะจุดนะ ระวังนะครับอย่าให้บริเวณจุดเถิกนะลึกนะอย่าบางนะตรงนี้ นะครับเก็บไว้นิดเดียว แล้วเกลี่ยๆให้มันอะไรให้มันดูกลืนๆกันหน่อย เห็นไหมดีขึ้นไหมมันความ dark ความดำก็หายไปแล้ว นะครับ แล้วก็ตรวจดูนะครับ ไปตรวจดูตรงไหนมันมี ไหนมีก็สับๆได้นิดหน่อย นะครับ ฝีมือให้สวยๆ แต่ฝั่งนี้ไม่มีนะ ฝั่งนี้จะขาวนวลคืนขึ้นไปเลยนะครับ นิดนึงก็แต่งๆหน่อยนิดนิดหน่อย ลดตอนมันออกหน่อย วันนี้จะให้ผมใส่แว็กซ์สักหน่อยไหม รูปทรงข้างหลังครับ เป็นไงชอบไหม ลองทรงสูงไถขาวนวลคืนนะ บริเวณนี้ผมจะเก็บรูปผมออกหน่อยนะ แต่งๆหน่อยแล้วกันนะครับให้ดูดูดีหน่อยเรียบร้อยหน่อยสะอาดหน่อย ครับเราก็จะคว่ำแบตเตอรี่ลงนะครับแล้วก็อะไร ปิดราก นิดเดียว หรือจะดันเข้าไปเลยนะดันเข้าไปเลย ดันเข้าไปเลย นิดเดียว นะหาแว็กดีๆหอมๆให้ลูกค้าใส่หน่อย ควักออกมาสักประมาณสักเม็ดถั่วเขียวนะแล้วก็นวดไปที่ปลาย ปลายนิ้วมือฝ่ามือนะครับนวดให้มันกระจายตัวนะ แล้วก็ลูบๆเสยๆลากๆมาหลังบ้านนะ ตรงไหนที่ผมมันตกๆใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ตกๆใช่ไหม อีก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 เทคนิคหนึ่งนะ ลูกค้าผมเถิกลึกใช่ไหมอย่างนี้ถือว่าไม่ลึกหรอกนะครับแต่ก็มีความกว้างนะครับแล้วก็ ย้อยๆลงมาหน่อยนะครับปิดๆไว้ไม่ต้องไป ลากมาทั้งหมดนะ เพราะลูกค้าช่วงนี้ก็เอาไปเฟซเอาไปอะไรไปโพสใน Facebook เอาไปถ่ายรูปเซลฟี่อะไรพวกนี้นะครับมันจะได้ไม่เห็นจุดเถิกตัวเองนะ นะครับเป็นเทคนิคนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณไอซ์สมุทรสงครามนะที่ อนุญาตนะครับให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube เพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทานเป็นทานบารมีนะ ขอให้อานิสงส์ตรงนี้นะครับขอให้คุณไอซ์อายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับ รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองครับเป็นเจ้าคนนายคนนะ ก็ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาไปเป็นเทคนิคนะ นะครับเป็นเทคนิคนะครับการตัดซอยนะครับการจัดทรง ตรงนี้จะสั้นนะตรงบริเวณขวัญเนี่ยนะครับยิ่งสั้นยิ่งชี้นะ ความยาวอยู่แค่สามนิ้วเนี่ยสองนิ้วครึ่งไม่ถึงสามนิ้วด้วย ตรงนี้จะสั้นจุดขวัญนะเดี๋ยวมันจะชี้นะ ตรงนี้ช่างใหญ่ยกยกลอยๆนะครับ ตัดริบเล็มๆนิดเดียวนะครับ รูปๆนะครับรูปๆดูสเปรย์คุณคุณไอสเปรย์ไหม เอาให้สเปรย์ฉีดไหมหรือว่าแว็กอย่างเดียวก็พอสเปรย์หน่อยนะ บริเวณนะครับหน้าผากแล้วก็ ลงไปมีดหน่อยนะครับลากเลย นะครับ ขูดต่อออกนิดนึงนะครับ คนนี้ก็ลากๆเข้าไปเลย มันมันได้มุมหน่อย ลาก ลากแล้วหยุด ส่งสายตาไปที่มุมมุมใบมีดด้านในด้วย โค้งเป็นรูปตัว อาร์ นะฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายของเราก็คือ กันเป็นรูปตัวอะไรตัว ซี นะครับ แล้วก็สเปรย์ฉีดเลย หลับตาไว้นะครับฉีดเลยสเปรย์ นะครับ เอาฝ่ามือนะครับ รับใบรับไอ้สเปรย์นะ ฉีดใส่มือโกยๆก็ได้เลย นะครับ บริเวณนี้นะครับเนี่ยผมเก็บไว้ดีกว่าเอาเอาเก็บไว้ยาวๆนะเพื่อจะยกไปคนถ้าตัดออกแล้วมันจะสั้นนะถ้าหวีลงมาตัดมันสั้นจุดเถิกมันจะลึกลงไปอีกนะครับยกยกขึ้นดีกว่า ฉีดสเปรย์ใส่นิ้วมือแล้วจับนี่ดีกว่า จับขึ้นไปอย่างนี้ดีกว่า ดูเป็นธรรมชาติกว่านะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ